หัวฟู พี่น้องภารกิจคอยมื้อนี้ไปนอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำ <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมของนะคะนี่ ลวก ลวกผัก ไว้ให้พ่อก่อน เฮ็ดกับข้าวไว้ให้พ่อเนาะลวกผัก โอเค ลวกผักแล้วก็ทอดปลาทูไว้นะคะมื้อนี้ ก็สิเตรียมของก่อน ปลาทู ลวกผักแล้วก็ปลาทูมีสองอย่างนะ พี่น้องอุปกรณ์เตรียมไป นึกว่าย้ายบ้าน <laughs> นึกว่าแต่สิย้ายบ้านมีเต็นท์เต็นท์หลังหนึ่งแล้วก็ที่นอน หมอนนะคะ <laughs> มาถึง มาถึงน้าแล้ว มืดแล้ว ชาโคขึ้นมา ตายแล้วมาฉัน
คือไม่กลางข้างล่างแล้วค่อยยกขึ้นไปข้างบน นะ เอามาให้แล้วนี่
กลัวมันเปื้อนไม่ใช่เลย
ต่อไปมันก็เชื่อ
ไปเยอะ เช้าแล้วพี่น้อง ก็เช้าแล้วค่ะ เช้าแล้วตอนนี้ ตีห้ากว่าตีห้าครึ่ง แต่ก็แจ้งแล้วนะคะ ส่ำนี้ก็ถือว่าแจ้งเติบแล้ว อันนี้ตีห้าครึ่ง แจ้งแล้วค่ะ เครื่องสูบน้ำก็ยังสูบน้ำต่อนะคะ อืม เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนน้ำปิ้งใหม่ละ มากับพ่อหมาพี่น้องม่วนหลาย แต่มานอนเฝ้าทุ่งมื้อแรก ตอนแรกบ่แจ้งก็บ่กล้าออกมาเดะ พอแต่แจ้งแล้ว โอ๊ย ดีใจหลาย แล่นลงน้ำแต่เช้าเลย